ไปกันเลยผม ดูหลังที่เรารีวิวกันไว้นะผมเนี่ย เมื่อตอนเย็นนะผม หลังนี้เป็นไงผมเอ้าท่านผู้ชมหลังนี้ <laughs> อุ้ยโดนแล้ว หลังนี้อุ้ยตัวตัวอุ้ยนี่ครับผม เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะผม เอาอุ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว อ่า <laughs> นี่ครับผม อ่านี่ครับผมผมบอกแล้ว รอยทางมันใหม่ๆอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ มันต้องมีตัวมันต้องมีตัวเดี๋ยวดักไว้อีกครับผม ลุ้นตอนเช้าอีกรอบนึงครับผม อ๋อกลับใหม่ทำงานเลยครับผมเนี่ยหลังที่รีวิวก็ทำงานเลยครับผมเนี่ย รอยทางอย่างนี้นะครับผมเนี่ยถ้าลองพูดถึงว่า รอยถ้าเห็นรอยทางกัดใหม่ๆผมยังไงยังไงเขาก็ต้องมาครับผมเนี่ย อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านผมและสวัสดีผู้ที่รับชมนะ อ่ะ วันนี้พอดีผมทำกับเหล็กเสร็จมานะผมเนี่ยก็ที่ผมรีวิวไว้นะผมเนี่ยก็วิธีการทำนะผมวันนี้ผมจะมาดักให้รับชมผม วันนี้ทำเสร็จอยู่แค่ห้าหลังนะผม <laughs> มันจะมืดก่อนนะฮะผมก็เลยเอามาดักก่อน ดักแค่นี้ก่อนนะผม ไปฮะเดี๋ยวผมพาไปดูมาดูทางมาดูรูผมก็ มันมีแต่ทางนะผมมีรอยกัดหญ้าผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมฮะไปฮะ เอาครับผม นี่เลยนะครับผมเนี่ย ดูรอยผมเนี่ยรอยกัดหญ้าผมเนี่ย อันนี้รอยกัด รู้สึกว่าอันนี้รอยกัด ยังใหม่ๆเลยผมเนี่ยประมาณวันหรือสองวันเนี่ยนะผมเนี่ยวันนี้แดดแรงผมเนี่ยก็แห้งแล้วผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะดักเนี่ยผมข้างหลังเนี่ยผมเนี่ย ดักให้รับชมนะผมเอากลับใหม่เลยนะเนี่ย เอากลับใหม่ที่ผมโมเลยนะผมเนี่ยลองกันเลยผม ว่ากัดก็รอยกัดประมาณสักสองวันนะผมเนี่ย ต่อหญ้าเริ่มจะแห้งๆหน่อยๆครับผมเนี่ย ลองกลับใหม่กันเลยครับผม นี่ฮะ กลับใหม่ขี้ใต้ใหม่เลยผมเนี่ยลองดูซิว่ามันจะมีตัวนะฮะ มันมีอยู่แล้วผมเนี่ย รอยกัดอย่างนี้ ชัวร์ๆแล้วผมมีตัวอยู่แล้ว นี่ครับผม ก่อนดักนะผมขี้ใต้จุดนะผม รอยทางมันยังใหม่ๆอยู่ผมเนี่ยมันน่าจะมีตัวมันมีตัวแน่ๆแล้วนะผมเนี่ย แต่ว่าจะอยู่แถวนี้หรือเปล่าก็น่าจะอยู่ผมเนี่ยอยู่แถวนี้แล้ว นะฮะจุดให้หอมเงี้ยผมเนี่ย ให้เป็นฟันขึ้นนะผม ดักเลยนะผมเนี่ยกลับใหม่ ทดลองเลยผมเนี่ย นี่เลยนะผม ดักเสร็จเอาผูกนะผมเนี่ยเชือก เชือกเอาผูกติดกลับไปนะ อ่ะอุ้ย เกือบล้ม อ่ะโอเคเดี๋ยวผมดักให้รับชมแค่นี้นะผมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันตอนประมาณทักสองทุ่มครึ่งครับผมเดี๋ยวผมพามารับชมว่าจะมีตัวให้รับชมกันบ้างไหมนะผมโอเคครับ เอาครับผมเดี๋ยวเรามาดูหนูด้วยกันนะผมตอนนี้ประมาณทักสองทุ่มผมผมพามายามหนูด้วยกันนะ จะมีตัวกันบ้างไหมนะผมตอนนี้ฝนก็ตกเลยฮะผมเนี่ย <laughs> ลงเม็ดปอแปะปอแปะนะผมเนี่ย ไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยผมมีอยู่สิบหลังผมมีกับโมที่ผมทำมาใหม่ผมมีอยู่ห้าหลังนะผมแล้วก็กับเก่าอยู่อีกห้าหลังนะผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยว่าจะมีกันสักกี่ตัวนะผมสิบหลังผมไปฮะ ไปกันเลยผม ดูหลังที่เรารีวิวกันไว้นะผมเนี่ย เมื่อตอนเย็นนะผม หลังนี้เป็นไงผมโอ้ ท่านผู้ชมหลังนี้ <laughs> อุ้ยโดนแล้ว หลังนี้อุ้ยตัวตัวอุ้ยนี่ครับผม เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะผม เอาอุ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาครับผม เป็นยังไงล่ะครับเอาหลังที่เรารีวิวครับผมอุ้ย ตัวนี้โดนโดนกับหนีบตีนนะผมเนี่ย โดนหัวด้วยมั้งผมว่าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจับจับก่อนนะจับหางก่อน เฮ้ยนี่ครับผม เอาโอ้โห หลังที่รีวิวไว้เลยนะผมเนี่ย <laughs> นี่ครับผม ยังไม่ตายเลยนะผมเนี่ย โอ้ยแต้มแรกแต้มแรก โดนฟาดหัวนะผมเนี่ยโดนอยู่โดนอยู่ครับผมเอาขี้ไต้ผมไปทางไหนเนี่ย <laughs> แล้วผมไม่ได้เอาขี้ไต้มาด้วยนะผมเนี่ย เอา เอาโอเคเดี๋ยวผมขอจัดการก่อนครับผมยังไม่ตายฮะ ผมจัดการเรียบร้อยนะผมเนี่ยแต้มแรกเรานะผม เอาสวยงามสวยงามสวยงาม มีแต้มแล้วฮะ มีแต้มมีแต้ม อ่านี่นะฮะโอ้โหสวยงามสวยงาม อ่ะเดี๋ยววางก่อนนะ เดี๋ยวผมหาขี้ไต้ก่อนนะผมขี้ไต้ผม กระเด็นกระดอนไปไหนทางไหนแล้วเนี่ย เอ้าไม่น่ากระเด็นกระเด็นไม่น่ากระเด็นไปทางไหนได้นะเนี่ย <laughs> เอ้า ไปทางไหนครับเนี่ย อ๋อนี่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 ครับผมนี่ครับผมกระเด็นมันอยู่นี่ อ่า <laughs> นี่ครับผม อ่านี่ครับผมผมบอกแล้ว รอยทางมันใหม่ๆอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ มันต้องมีตัวมันต้องมีตัวเดี๋ยวดักไว้อีกครับผม ลุ้นตอนเช้าอีกรอบนึงครับผม อ๋อกลับใหม่ทำงานเลยครับผมเนี่ยหลังที่รีวิวก็ทำงานเลยครับผมเนี่ย รอยทางอย่างนี้นะครับผมเนี่ยถ้าลองพูดถึงว่า รอยถ้าเห็นรอยทางกัดใหม่ๆผมยังไงยังไงเขาก็ต้องมาผมเนี่ย เพราะเขาจะกลับมาที่เดิมผมเนี่ย อืม อยู่ใกล้ทางนะผมเนี่ย เสียงจะค่อนข้างจะว่าว่ามีเสียงรถนะผมเนี่ย มีเสียงรถด้วยอะไรด้วยนะผมเนี่ย อ่านี่ครับผม มาดูทุกครั้งนะผมเนี่ยก็ต้องจุดนะผมเนี่ย แล้วฝนตกใส่ขี้ไต้นี่คือมันจะจุดยากหน่อยนะผมเนี่ย มันจะแบบว่ามันจะติดแล้วมันจะอะไรมันจะแลบแป๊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 บเลยมันโดนน้ำผมเนี่ย อ่า อ่ะเรียบร้อยผมเนี่ย อ่า ก็ตั้งกลับไว้เหมือนเดิมนะผมเนี่ย นี่เลยครับผม ดักไว้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวเรามาลุ้นเช้ากันอีกทีครับผม จะเป็นยังไงนะอ่าแต้มแรกมีแล้วนะผมไปฮะไปดูหลังต่อไป ฝนก็ตกครับผมเนี่ย ปล่อยเม็ดครับผม จะค่อนข้างเปียกครับผมเนี่ย ดูหลังนี้ครับผมเนี่ยฮะ หลังนี้ หลังนี้ยังอยู่นะผมเนี่ย นี่ครับผมอ่ะไปฮะเดี๋ยวผมกลับมาจุดที่ใต้ครับผม ดักหลังนี้นะผมเนี่ย หลังนี้ก็ยังอยู่นะผมเนี่ย หลังนี้ยังอยู่อ่ะไปครับผม อ่ะดูกันต่อครับผม หลังนี้ครับผมหลังนี้เป็นไงครับผม หลังนี้ หลังนี้ก็ยังอยู่ผมเนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมไปฮะหลังนี้ก็ ยังอยู่นะผมเนี่ย เห็นไหมเอ่ย ยังอยู่ครับผมดูหลังนู้นนะผมนะฮะ ใส่รองเท้าบูทเลยครับผมเดินยากครับผม หลังนี้เป็นไงผม หลังนี้เอ๊ะเป็นไงเฮ้ย โดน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 ท่านผู้ชม นี่ฮะ อุ้ย โดนแล้วโดนแล้ว เห็นไหมเอ่ยท่านผู้ชมครับผม อุ้ย นี่ครับนี่ครับนี่ฮะ เอาละเอาละโดนโดนโดน เอาเดี๋ยวผมตั้งกล้องนะฮะ เอานี่นะครับผมท่านผู้ชมผมเอาตัวนี้ยังไม่ตายด้วยครับผมนี่ฮะ เอา เอานี่ครับผม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้โหดิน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 ครับผมนี่ฮะนี่ฮะเดี๋ยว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  เดี๋ยวจับหางนะ นี่ครับผมโอ้เรียบร้อย นี่ครับผม เอา โอ้โหสวยงามสวยงามสวยงาม ผมเห็นรอยกัดมันอยู่ครับผมผมมาดูนะผมเมื่อตอนกลางวันนะผมเนี่ยฮะ แล้วผมก็มาหาที่แล้วแล้วผมก็มาดักตอนช่วงเย็นนะผมเนี่ย โอ้สวยงามสวยงามครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมขอจัดการมันก่อนนะฮะผมจัดการมันเรียบร้อยแล้วผมเนี่ย โอ้ตัวนี้ก็ตัวกำลังสวยครับผมเนี่ย หนูประมาณสักสี่ขีดครับผมเนี่ยเกือบเกือบครึ่งโลแล้วผมเนี่ย สวยงามสวยงามสวยงาม เอา โอ้ อ่าสองแต้มครับผมเนี่ยหลังสุดท้ายมีมีแต้มผมเนี่ยโอ้ สวยงามสวยงามนี่ฮะโอ้ อ่า โอเคโอเคอ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมขอจุดขี้ไต้ฮะ อ่าโอเคผมผมจุดขี้ไต้เรียบร้อยผมเดี๋ยวเราไปสรุป สรุปหนูด้วยกันนะผมว่า มีกี่ตัวนะผม ไปฮะ สรุป ค่ำคืนนี้นะผมเนี่ย ช่วงสองทุ่มครึ่งนะผมเนี่ย เอามีแต้มมาแล้วผมเนี่ยสองแต้มแล้วผมเนี่ย โอ้สองแต้มสวยๆครับผมเนี่ยตัวประมาณเกือบเกือบครึ่งโลผมเนี่ย อ่า มีแต้มมาแล้วนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีตอน พรุ่งนี้ผมจะมาประมาณสักตีสี่ครึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะพามารับชมผมพรุ่งนี้ผมไปทำงานนะฮะก็ผมจะมาตั้งแต่ประมาณตีสี่ครึ่งครับผมเดี๋ยวผมพามารับชมนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมขอกลับบ้านฮะ ผมตอนนี้ประมาณตีสี่ครับผมตีสี่หน่อยๆก็ผมพามายามหนูด้วยกันนะผม โอ้ฝนตกทั้งคืนผมเนี่ยลงเม็ดปอแปะแปะตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับผม <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะกับโมผม มีอยู่สิบหลังนะเดี๋ยวเราไป ลุ้นด้วยกันเลยว่าเช้าจะมีแต้มด้วย จะมีแต้มไหมนะครับผม ไปฮะโอเคผมเดี๋ยวผมต้องรีบผมเดี๋ยวโทรศัพท์จะเปียกนะฮะ <laughs> ไปฮะ ผมดูหลังที่เรารีวิวไว้ครับผมเนี่ย หลังที่รีวิวไว้เมื่อวานนี้นะผมเนี่ย เมื่อคืนนี้ได้ไปผมเช้ามา <laughs> เงียบแล้วผมหมดตัวแล้วมั้งผมว่า <laughs> โอเคผมผมขอเก็บละ น้ำ เป็นไงครับผมหลังนี้ หลังนี้หลังนี้หลังนี้ยังอยู่หลังนี้ยังอยู่ผมเนี่ย ยังเงียบอยู่เลย อ่ะไม่เป็นไรผมเงียบเก็บครับผม ดูหลังนี้แล้วกันนะ ฮึบ โอ้โห หลังนี้เป็นยังไงนะครับผม ดูนะ <laughs> ยังเงียบเลยผมเนี่ย เอ้ยไม่มีแต้มผมหลังนู้นเป็นไงเฮ้ยหลังนี้เอาโดนเอาโดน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 นี่ครับนี่ครับนี่ครับ เอาละ เอาอีนี่ครับผม เออ โดนแล้วโดนแล้ว โอ้เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูด้วยนะ ฝนก็ลงเม็ดด้วยนะ <laughs> นี่นะครับผมโอ้ยโอ้โห นี่ฮะมันเปียกครับผมเนี่ย พื้นที่มันเปียก ใส่รองเท้าบูทด้วยฮะยิ่งเดินยากเลยครับผมอุ้ยแต่ตัวนี้ครับผมใหญ่ใหญ่ โอ้โห หมดไฟครับผม เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไม ติดดีแท้ นี่นะครับผมโอ้ยตัวนี้เป็นโลมั้งเนี่ยโอ้โห นี่ฮะโอ้โหดูมด มดเต็มเลยผมโอ้ โอ้นี่ท่านผู้ชมโอ้ เห็นไหมครับ ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริงตัวนี้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อน ฮะอืม อืม เอา <laughs> ล้างมดล้างมดครับผม อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนฮะเดี๋ยวกลับเดี๋ยวผมกลับมาเก็บผม <laughs> ไปฮะ หลังนี้หลังนี้ หลังนี้ก็ยังอยู่นะผมเนี่ย หลังนี้อยู่เหมือนเดิมไปไปฮะ ดูหลังดูหลังสุดท้ายด้วยกันนะผม หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย หลังสุดท้ายก็ยังอยู่ครับผมเห็นไหมใช่ดิ นี่นะครับผม หลังสุดท้ายหลังที่เราได้ไปเมื่อคืนนี้นะผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปหนูด้วยกันฮะ ค่ำคืนนี้ผมก็ได้หนูไซส์ใหญ่นะผมวันนี้ ไซส์นี้เกือบโลเลยผมเนี่ย วิดโลเผลอถึงโลเลยผมเนี่ยโอ้ อ่ะกับเหล็กก็ยังถือว่ายังใช้ได้ผมก็เอามาลองหมายนะผม ก็หมายนี้ก็ ถือว่าหนูมีตัวเพราะว่ารอยกัดค่อนข้างเยอะนะผมแล้วเมื่อวานนี้ผมมาช้าด้วย <laughs> ด้วยนะครับผม <laughs> ก็เลย ทำให้มันแบบว่าไงผมดูผมหาดักทางได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ฮะ ก็อย่างนี้ครับ เมื่อคืนเท่าไหร่เมื่อคืนนี้ได้ไปสองตัวผมเช้าอีกตัวนึงผมเนี่ย โอ้ตัวตัวตัวนี้ใหญ่เลยผมเนี่ยก็โอเคเดี๋ยวโทรศัพท์มันจะเสียผมเนี่ยฝนฝนมันตกครับผมเนี่ยตอนนี้ยังตกตกทั้งคืนนะผมตกแบบนี้เลยนะผม อ่าโอเคผมฝากติดตามช่องช่างช่างสายล่าคนทำมาหากินแล้วก็ช่อง YouTube ช่างสายล่าคนทำมาหากินด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม